เรียนท่านคณะกรรมการ และผู้ทรงคุณวุฒิ ตลอดจนทั้งแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน การดำเนินงานโครงการโรงเรียนมาตรฐานต้านสิ่งเสพติด ของโรงเรียนนาส่วงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 29 การดำเนินงานโครงการดังกล่าว โรงเรียนได้ดำเนินงานตั้งแต่ พ.ศ. 2556 ถึง 2558 ได้มีการพัฒนาโครงการโรงเรียนมาตรฐานต้านสิ่งเสพติดมาโดยตลอด ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายบริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย ในปีการศึกษา 2558 ผู้บริหารแกนนำคือ นายสุรพล ภูสิทธานันท์ ผู้อำนวยการ ครูแกนนำ2ท่านคือ นางณัฐยาแย้มงามจิต นายพีรวัฒน์โสระเวช พร้อมด้วยนักเรียนแกนนำจำนวน 10 คน การบริหารโครงการโรงเรียนมาตรฐานต้านสิ่งเสพติด โรงเรียนได้มีแผนภูมิในการบริหารที่ชัดเจน ประกอบไปด้วย ผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้ประสานโครงการ ครูแกนนำ นักเรียนแกนนำ ครูที่ปรึกษา ในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว การดำเนินโครงการมาตรฐานต้านสิ่งเสพติด โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน ประกอบไปด้วย Drugs Addiction Sex Addiction Games Addiction Eating Addiction จากการคัดกรองนักเรียน โดยการสอบถามนักเรียน ผู้ปกครอง และเพื่อนนักเรียน ตลอดทั้งกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน พบว่า จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด 644 คน มีนักเรียนที่มีภาวะเสี่ยงจำนวน 31 คน คิดเป็นร้อยละ 4.8 โดยจำแนกเป็นกลุ่มเสี่ยงด้านยาเสพติด 13 คน ติดเกม 8 คน เพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร 5 คน และด้านโภชนาการ 5 คน จากข้อมูลดังกล่าวพบว่ามีนักเรียนที่มีความเสี่ยงในเรื่องของยาเสพติด พบว่ามีกลุ่มเสี่ยงเฉพาะบุหรี่เท่านั้น กลุ่มเสี่ยงยาเสพติดชนิดอื่นๆ ไม่ปรากฏพบ ซึ่งเหตุผลที่เลือกแก้ปัญหาเรื่องบุหรี่ เนื่องจากมีจำนวนมากที่สุด อีกทั้งตัวนักเรียนสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง และหากไม่ได้รับการแก้ไข อาจนำไปสู่การติดยาเสพติดชนิดอื่นๆ เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร การติดเกม และส่งผลให้มีภาวะเสี่ยงทางด้านโภชนาการ จากผลการวิเคราะห์ผังก้างปลาพบว่า นักเรียนกลุ่มเสี่ยงเรื่องบุหรี่ 13 คน สาเหตุหลักมาจากตัวเด็กเอง สาเหตุรองมาจากสังคม ครอบครัว และสื่อ เป้าหมายการแก้ไขปัญหา นักเรียนกลุ่มเสี่ยงเรื่องบุหรี่มีจำนวน 13 คน เรามีเป้าหมายเมื่อดำเนินการแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยงแล้ว มีจำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดลงอย่างน้อย 9 คน วัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหา วัตถุประสงค์หลักเพื่อลดจำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเรื่องบุหรี่ให้ลดน้อยลง วัตถุประสงค์รอง เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น และครู ผู้ปกครอง และเพื่อนๆนักเรียน มีความพึงพอใจต่อพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ด้านคุณธรรม จริยธรรม และระเบียบวินัยที่ดีขึ้น คณะทำงานได้วางแผนการดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน ถึงเดือนพฤศจิกายน 2558 โดยใช้วงจร PDCA โดยขั้น Plan คณะทำงานได้ประชุมวางแผนเพื่อกำหนดบุคลากร งบประมาณ ปฏิทินการดำเนินงาน ขั้น Do ดำเนินกิจกรรมตามระยะเวลาที่กำหนด เพื่อมาประเมินผล สรุปผลขั้นเช็ค พร้อมทั้งรายงานแก่ผู้เกี่ยวข้องเพื่อเข้าสู่ขั้น Act ปรับปรุงแผนงานเพื่อใช้ในปีการศึกษาต่อไป ในช่วงเดือนมิถุนายน คณะทำงานได้ประชุมร่วมกัน เพื่อกำหนดแผนงาน มีคำสั่งแต่งตั้งงบประมาณ และคณะตรวจสอบ กิจกรรมคุณภาพประจำปีการศึกษา 2558 คือ กิจกรรมการป้องกันสิ่งเสพติดรอบรั้วโรงเรียนนาส่วงวิทยา ศิลปะบำบัด ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายน คุณครูผู้ดูแลได้นำนักเรียนกลุ่มเสี่ยงมาฝึกความอดทน โดยการเลือกดิน นวดดิน และฝึกปั้นตามแบบที่นักเรียนชอบ เมื่อนักเรียนมีความพอใจและมีความมุ่งมั่นในการทำงาน จึงมอบหมายให้นักเรียนรวมกลุ่ม 3 คน เพื่อปั้นตามหัวข้อที่กำหนด เช่น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจพอเพียง วิถีชีวิต วัฒนธรรมและประเพณีของไทย โดยนักเรียนจะต้องคิด วิเคราะห์ และใช้รูปแบบการปั้นแทนค่า เพื่อสื่อความหมายในการสร้างสรรค์ผลงานให้ตรงกับหัวข้อที่กำหนด นอกจากนี้คุณครูผู้รับผิดชอบดูแลนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ยังเน้นเรื่องระเบียบวินัยควบคู่ไปด้วย เช่น มีการออกตารางฝึกซ้อมในช่วงเช้าที่ชัดเจนและแน่นอน มีข้อกำหนดในการรักษาความสะอาด สถานที่และวัสดุอุปกรณ์ ภายหลังจากฝึกซ้อมเสร็จสิ้นในแต่ละวัน นอกเหนือจากกิจกรรมคุณภาพศิลปะบำบัดแล้ว นักเรียนกลุ่มเสี่ยงเรื่องบุหรี่ ยังมีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่สอดคล้องสัมพันธ์กับโครงการมาตรฐานต้านสิ่งเสพติด ร่วมกับนักเรียนทั่วไป คือกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมจิตสาธารณะ และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตควบคู่กันไป หลังจากดำเนินกิจกรรมในเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน คณะทำงานจึงได้นำแบบสอบถามความพึงพอใจแบบสเกล 5 ระดับ คือ มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย และน้อยที่สุด แบบสำรวจพฤติกรรม แบบประเมินผลงาน มาเป็นเครื่องมือวัดผล และประเมินผล ซึ่งผลที่เกิดขึ้นโดยตรง คือ เด็กกลุ่มเสี่ยงมีจำนวนลดลงจาก 13 คน เหลือ 2 คน ลดลง 11 คน คิดเป็นร้อยละ 84.61 อีกทั้งยังทำให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง ยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น อีกทั้งครู ผู้ปกครอง และเพื่อนๆนักเรียน มีความพึงพอใจในพฤติกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม และระเบียบวินัย ของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงตามการสรุปผลประเมิน ทั้งหมดมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ผลทางอ้อมที่เกิดขึ้นคือ นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากการทำงานศิลปะ จนเกิดทักษะสามารถนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียน โดยเป็นตัวแทนโรงเรียน คว้ารางวัลเหรียญทองในการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2558 สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเองและครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจน ถึงความสำเร็จในผลผลิตของกิจกรรมศิลปะบำบัด และอุปสรรคในการดำเนินกิจกรรมที่เกิดขึ้นคือ การที่นักเรียนไม่ได้อาศัยอยู่กับบิดามารดา ทำให้มีภาวะเสี่ยง และได้เห็นตัวอย่างที่ไม่ดีในชุมชนที่อาศัยอยู่ และในปีการศึกษา 2559 โรงเรียนนาส่วงวิทยาจะนำปัญหาที่เกิดขึ้นในปีการศึกษาที่แล้วมาปรับปรุงการดำเนินงานในวงจร PDCA เพื่อรองรับปัญหาเด็กกลุ่มเสี่ยงกลุ่มใหม่ในปีการศึกษา 2559 โรงเรียนนาส่วงวิทยา ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ